ในที่สุด ในที่สุด ก็ทดลอง 4593 ก็สำเร็จที่เรียบร้อย ไม่ใช่โปรเจกต์เลยนะ จับก่อน รู้แล้ว โปรเจกต์ BOW หรือ โปรเจกต์อาวุธทางชีวภาพทำลายล้างสูง ฉันจะยึดครองโลก เอาละไป อย่าทำให้ฉันแน่ ของดอกว่ะ แต่ก่อนอื่น แกน่ะ ใส่เสื้อก่อน นอกจากนั้น รอแป๊บนึงนะ 4593 ไปฆ่าคนอื่นซะ ก็ตีกันไก่ขี้ จะแค่แกทดสอบกันหน้ารับหนึ่งนะ ขอตั้งก่อน เอาล่ะนะ แกสามารถผ่านกำแพง 20 ชั้นได้ไหมนะ เก่งคำนี้ ผ่านสามชั้นแล้ว โอ้โห มันผ่านทั้งหมด โอ้ จะสบายดีกว่า ถ้าคนปกติเนี่ย แค่แฟนแค่ก็ตายแล้ว อ้อ หลังฉัน แต่ดีได้คิดค้นพบเชื้อไวรัสอันหนึ่งเนี่ยมันชื่อว่า เอไวรัส ซึ่งหน้าตามันก็คล้ายทีไวรัสใน Resident Evil แต่ความสามารถมันก็มีแหละนั่นคือการทำให้ผู้ที่มีเชื้อนี่เป็นอมตะ ไม่เชิงว่าอมตะ หรือเชิงว่าอม ตะ ไม่รู้ เลยแต่มันทำให้ผู้ได้รับเชื้อไวรัส อันนี้ มันมีความเป็นอมตะ แข็งแกร่งหรือติดคงกัน แต่ มันทำให้ผู้รับเชื้อไวรัส นี่ปัญญาอ่อนและโง่โง่ขึ้น300 เซน เพราะงั้นมันไม่เข้าใจอะไรเลยจะ มีสิ่งควบคุมมันอยู่ ซึ่งสิ่งควบคุมมันคือเอไวรัสแหละ แต่เอไวรัสก็ไม่มีปัญญา กำเพราะงั้นเป็นโง่ขนาด เนี่ย โอ้ยเกิดดีวะ แล้วมันก็รับคำสั่งผู้อื่น หากต้องรับ แล้วมันผู้ที่รับเชื้อเอไวรัสสูงขึ้น ขึ้นเอง อันนั้นเกี่ยวแข็งแกร่งขึ้น ถึงแม้ไม่กล้ามัดเถอะ แต่ก็ถือว่าอยู่ขั้นสมบูรณ์ ทั้งของยืนเลย เอ้ยเจ้า4593เงี้ยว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  บินมาเลย เอ้ย เก่งกัน เจ้า493ฉันอยากให้แกไปฆ่าบักเตโมกับเพื่อนมันหน่อย เพราะฉันแค้นมากเลยฉันจำ ได้ตอนเด็กฉันโดนแกล้งโดนต่อยหน้า รอและสับพัดฉันสู้ ฟ้องแม่แต่ก็กลัวไปบอกว่า สูงเงิน พ่อแม่ฉันเลย ถูกประมาณ นั่นแหละความแค้นฉัน ไม่เขาจัดซะเขาจัดให้ตายหมด ยกเว้นบักแตงโม เอ้ย ลูกก็ไปเรื่องนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะ ไอ้กระจอกก็ก้อยพิการ นี่ เออจริงว่ะ เอาเงินให้เราเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวฉันเสียพูดแป๊บหนึ่งเอ้ยมาแล้วลุงตุ้มเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวฉันแก้แค้นนายเองนะ ได้เลยเอาให้มันเจ็บๆนะมันไม่จำว่า เนี่ยครอบครัวคนรวยเนี่ยเพื่อนคนรวย เอองั้นเนี่ย เฮ้ยให้ทำอะไรผมเลยครับ สมน้ำหน้าแกมาทำร้ายเพื่อนฉัน เอ้ย นายอาบักข้าวโพดนายเดิมพันฉันกี่บาท 500,000 บาท เอ้ยเราจะไปไหวนะ พี่เป็นนั่น1 ล้านบาท เอ้ยอย่างเยอะเลยว่ะ นี่ฉันด้วยกับไอ้ตัวข้างหลังฉันเป็นเล่นเล็กไอ้พี่เล็กไม่รู้ นั่นแหละมันจะพวกมันจะอยากเข้าใจคนที่เขาอ่อนแอเข้าใจไอ้พวก โลกลอยบักแตงโมของเพื่อนนะ อยากเข้าใจไอ้บักนั่นนะ เออจำชื่อไม่ได้ และ อาบัก นั่นแหละ เออจำชื่อได้แล้วอยากกำจัดอาบักบอกนะ เอ้ยนั่นมันอะไรข้างหลังวะ เฮ้ยมันตัวเล็กวะ เอ้ยตัวเล็กขอดูหน่อย โอ้ my god โคตรสูงเลยว่ะ เอ้ยมันตัวเล็กอยู่ข้างหลัง มึงเชื่อละโกหก แกอย่าเจ็บหัวฉันนะอย่าเจ็บไม่ไม่ไม่ ไม่ เจ็บหัวฉัน เอือ เงาะอวักกระบองเพชรลืมไม่นิ่งถึงนี่ เปียกายเอ้ยบาดเจ็บตาม เริ่มมาแล้ว แต่ขาลืมเน่าเลย ขาข้างนี้ลืมเน่าแล้ว เนี่ย เนี่ยอี เอ ปะชา อัปกระบองเพชร อัป แก้วมังกรเกือบลืมชื่อ มานี่แล้วเลยรักษาให้เราแป๊บนึงรักษา เลือดทั้ง นี้เลยน้ำยาฟื้นฟู แล้วทำฟื้นฟูน้ำยาฟื้นฟูกันเนื้ออะไรเนี่ย มันเป็นน้ำยาฟื้นฟูแบบอื่นแหละ มันฟื้นฟูอวัยวะกับใช้งานได้แต่สามารถฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ เอ้า ไว้วันหลังเดี๋ยว เลิกทำน้ำยาฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะ แล้วตอนนั้นน่ะ แล้วตัวนั้นเลือกเอาไปทำอะไร แต่ก่อนเลือกทำ อะไร ว่าอยากรู้ว่า เลือกเก็บมันไง ไม่รู้ดิ ต้องขับไปทางกองทัพเขาเห็น ทางรัฐบาลเขาเห็นเพราะงั้น เก็บไว้จุดนึงแหละฉันสร้างมันขึ้นมา ไม่ สี่ จุดศูนย์ เอ้ย สี่เลย 4593 ไปเก็บตัวแทแก เอ้ย จำชื่อได้แล้ว เรียกว่าอะไร แกผ่าน แกเพิ่ม สัญญาอะไร นั่นแหละ โอ้โห นี่ โอ้โหมันกลับด้วยนะ เออเพื่อน คือจริงฉันก็ เนี่ย ฉันก็มึงน้ำยาสีเขียวนะแต่เป็นรุ่นปลอดภัยมันยังไม่สำเร็จอะฉันเลยใช้น้ำยาสีแดงก่อนที่มันสำเร็จแล้ว สักอย่างรู้ไหม นายก็ลองเองดูวะ มันใช้ได้ผล มันไม่มีผลข้างเคียงแล้วอ่ะ ไม่มีผลข้างเคียงในว่าใช้ได้ผล ตาขึ้นมั่ง ดูดิกล้ามเนื้อที่เน่าๆมันฟุยไว้เอ้ยฟุดจริงว่ะขอก่อน แต่จริงนะ เราทำไงซากนี้ดีเนี่ย แต่ก่อนอื่นฉันขอไอ้นี่ก่อนขอตัวไปสร้างฐาน เก็บฐานมันเป็นความ แล้วเนี่ยอ้อยหลังฉัน ยาฟุตฟู ฉันอยาก เลือดในฐานทัพเสร็จแล้ว แล้วเราจะเอาไงซากนี่ดีเนี่ย ไม่รู้ดิขอทิ้งอาวุธก่อนนะไม่เลย แล้วสร้างนี่มันสร้าง ของพวกลูกคนรวยแม่งเนี่ย จากว่า โลก จากว่าคนรวยเนี่ยรู้เราเข้าวักเราใต้นอนแต่เรามีวุฒิชีวภาพอยู่ข้างของเราขนาดปิดปากไม่ได้นะ พูดแล้วก็ รู้สึกว่านิสัยตัวเองเปลี่ยนเลย นั่นเด็ น่าใส่นายเปลี่ยวนะ ไม่เลย ตามจริง เรามาเผาดีกว่า เรามาทำลายหลักฐาน ยังไม่ นายมี ไม่ปืนไฟอ้อนี่ ตกตัวนายแล้วไง อ้อ อยู่ตัวฉันเหรอขอหาปั๊บ นี่ไงปืนไฟ เผา เผาอยู่นะดู เผา เผาเฮี้ยน เออ ใช่ เผาให้เฮี้ยน ก็โอเคแล้ว เอาเป็นว่าเรารอนะ โอ้ ไม่นะ ฉันเห็นอ่ะ แต่ฉันก๊อปปี้ร่างใหม่ของนายให้นะ สัญญา